ลูกค้าแบบสมถะอยู่สังเกต
สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้หัวเขา
มื้อนี้เฮามาลัดป่าลัดดงครับ
ปาดขนาดเบิ่งของเท่าเบิ่งของเท่า
มากับผู้จัดการใหญ่ครับผม
อืมมันจักใหญ่บ่ใหญ่ล่ะหัวพุ่นน่ะ
ไว้ลงเบิ่งแล้ว
เบิ่งแล้ว ผู้ซอยกันจักใหญ่บ่ใหญ่มึงเอาข้างหลัง
เออ
อืม นี่ก็ผู้ใหญ่
เอาวันนี้เฮาสิพาพี่น้องลัดขึ้นเทิงภูเขาครับ
เขาลูกนั่นแหละ
อ่า
บัดที่นี่ทางไหนล่ะ
มันจะมี ภูเขาครับ ออกจากหมู่บ้านลูกค้าไปนี่ละ
โอ้บ่ายโมงท่านอยู่ดอก
ครับลัดไปแล้วก็สิลัดผ่านมันสิผ่านเขาประมาณสองลูกเนาะ
เออ
สองลูกได้บ่
เออลูก ลูกคนที่สองกับลูกคนแรกนี่บ่นั่นน่ะ
แน่
ตรงไปบ่นี่
ที่มันมีออคาเฟ่นะ
อันไหนคือหยังออก
เซเว่นที่มันมีออคาเฟ่
เออ
เฮ้ยนี่ไงมะขามอ่ะเก็บเอาทำไมเฮ้าอ่ะ
เสิร์ชเบิ่ง
เอาล่ะเอาอยู่นี่ก็พอแล้ว
เอาเหรอ
ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะนะมนุษย์ขี่แต่ขี่แต่อ้อยขับบ่
เอ้ยอันเนี้ย
พี่เดินดีกว่า
เออ
พี่กลัวอ้อยแบบจะหลับ
พี่น้องครับ ตอนนี้กำลังออกจากทาง
ขับให้ไหมล่ะพี่ต่อ
หมู่บ้านลูกค้าครับ
นี่แหละนั่งซะนี่แหละล่ะ
พี่ต่อจะหลับไม่ลงเลย
หลับบ่ลงตัว จังหน่อยมื้นแต่ ขากลับ
ไอ้แก้วมังกร
กินอิ่มไหมล่ะอ๋อยพี่เห็นอ๋อยมันเหมือนไม่กินอ่ะ
ครับพี่น้องครับ
อืม
ตอนนี้เราเริ่มที่จะเข้าสู่หุบเขาเขาวงกตแล้วครับผม เส้นทางก็สิเริ่มขึ้นภูเขาเรื่อยๆครับ สองข้างทางก็จะมีเป็นหุบเขานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ
ปากชม
ปากชม จังหวัดเลยครับ
อืมทางเลย
นี่ครับผู้จัดการมันพามาทดลองระบบขับเคลื่อนของรถยนต์ปาเจโร่ครับผม
ผู้จัดการขับรถครับ
ครับ ครับ เป็นทางก็สิขึ้นเนินแน่เด้อครับ แล้วก็ สิมี อ่า เป็นทางเขาเรียกว่าทางหักศอก โค้งหักศอกครับ
ถ้ามาแถวนี้เป็นคนพิการทั้งที่ครับ
เอาคือวางสั่น
เอาโค้งหักศอกเนาะหักศอกเนาะ
โอ้เดี๋ยว
อืมหักก็ยังขากบขาเขียดนี่แหละ
อืม อ่า เริ่มแล้วครับ เริ่มจะเป็น โค้งแล้วครับ
เริ่มจะเป็นโง่แล้วครับ คนข้างหลังก็จะเริ่มจะวิ่น
ครับ
โอ้ย คนเหี่ยวเหี่ยวข้างล่าง
ด้านฝั่งฝั่งนั้นนี่จะเป็นหุบหุบเหวครับหุบเขาครับ
หุบเขา ผมเป็นหุบเขาเนี่ยหุบเขา
ครับประมาณหุบเขาครับนี่ครับ นี่ครับผู้บอกครับ
หัวละล้านครับเหลื่อมตาเด้อ เวลาดูคลิปนี้กรุณาใส่แว่นด้วยนะครับ
อ่าเป็นยังครับผม
อย่าเลื่อมตาหัว
โอ้เดี๋ยว
เลื่อมตาหัว
ไม่ได้บอกเด้อวะ
โอ้โห
อันนี้ยังไม่โค้งบันไดครับเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่มันจะเป็น เอ่อโค้งๆนะครับ ใส่ความเร็วกับประมาณวัง สามสิบสี่สิบ นี่ครับโค้งๆแบบนี้ครับ ว้าว
เออ
โค้งหักศอกครับ
เงินสิบล้อขึ้นมาได้ไหนนะ สิบแปดล้อเนี่ย
โค้งนี่ก็ค่อนข้างจะหักนิดนึงครับนะครับ โอ
การสูง
้โค้ง
เราก็ต้องไปเราก็ตัด
โค้งหักศอก
ไอ้แจ็คแล้วขึ้นได้ยังไงเนี่ย เก่งแท้
เออ ครับขึ้นแล้วครับ
เขาเขียนขึ้น
โอ้เราเขียนขึ้นมาฮะ คันรถเสียนี่เรียบร้อยนี่นี่
ขับรถขึ้นภูเขา
นี่ไงนี่ไง นี่นี่ตอนพ้นลงนี่นะปัญหาเนี่ย
อันนี้จะเป็นรถรถไถครับนี่ครับรถอีแท็ก
โอ้โหเนี่ย คนลงจนคล่องแล้วเนาะเดี๋ยวมึงส่งแล้วค่อยๆสอนลง ใส่เกียร์ตาม
ส่วนมากอาชีพแถวนี้ก็จะเป็นยางเนาะขายยางขาย
อืม
ก็อย่าเจือดเด้อ
ไม่ไม่ไม่
ด้านข้างนั้นก็จะเป็น
อยู่หมองได้ได้สันเจือด
ด้านข้างนี้จะเป็นหุบเขาหุบเหวครับ
ไม่เรามารถปาเจโร่นะ
นี่เบิ้งครับ
ตรงด้านขวาน่ะสวยมากเลย
โอ้สุดยอดครับ หุบเขาหุบเหว
โอ้สูง เรามาถึงจุดสุดยอดแล้วครับเดี๋ยวก็ลงนะ
ภูทับเบิกเมืองเลย
มือที่เข้ามามัน
หกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มือที่เข้ามามันอาจจะ
แบบนี้เลยใช่ไหม
บ่แม่นมือที่หนาวนะครับก็เลยอาจจะบ่ได้เห็นพวกเป็นแบบหมอกเนาะ
โอ้อืม
แม่คันนี้
แม่คะนิ้ง
เดี๋ยวได้แม่อ๋อย
ครับผม
แม่เกียร์
ครับ
แม่อ๋อยและแม่เกียร์
เส้นทางลงครับค่อนข้างจะชันนิดนึงครับ ใช้ความเร็วต่ำ
นะคะนี่
นี่ครับเป็นโค้งอีกแล้วครับเนี่ย อันนี้มี
โอ้โห
ปลาข้อใหญ่มากครับ
เอาคนยังไงครับที่แปดล้อป๊าดเขาน่ะ
รถใหญ่เวลาเพิ่นขึ้นมันก็สิ ใส่ต่ำๆเนาะ
เออเกียร์ต่ำนะค่อยๆไต่ขึ้นมาน่ะ
จะต่ำ นี่ครับอีกคันหนึ่งครับ
นี่อะไรเมื่อกี้นี่ปลาปลาอะไร
อันนี้ปลาดุก
เกียร์หลุดแต่ทำยังไงเนี่ยปีนเผาเลยอย่างเดียวได้เลยเนาะคุณอ่ะอืมน่าตึก
เบิ่งวิวครับ
ตรงถ่ายตรงเนี้ย
อืมสุดยอดเลยนะ
พี่ต่อถอยหลังกลับไปไหม
ครับอืม
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
อืม ต้องใส่แว่นนะครับช่วงที่หันมาเนี่ยต้องใส่แว่นด้วยลูกค้าเตือนนิดนึงคำเตือน ตรงต้องขึ้นซับคำเตือนนะคำเตือน
ครับ
คุณต้องใส่
ไปร่วง
โอ้ ท่านมาแบบ มาแบบเขาคล่องแล้วนะ เขาคล่องแล้วเอาบ่คล่องเอา
เอาดิ
เอาใส่รถสภาพมันดี
เจ้าขับรถเล่นกลาง
เออเป็นไอ้สัตว์ละ โอ้ตาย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 คันขอบร้ายกัน ย่านตกอีกละ เมื่อกี้เขามาแบบว่า
เส้นทางก็
skill step
skill เนาะ step
ส step สี่เหรอ
step ต่างกันเนาะ
step ไหน step สี่เหรอ
step สี่ครับคนอ่ะฟ้า
ครับ
skill step สี่เลย
หักโค้งครับ
ปวดเสียวน้ำเนี่ย
แล้วครับ หักโค้งครับนะ ฟ้าบเส้นทางครับเบิ้งครับอือหือ มันอีหลีวะ อือหือ
ดินโคลนสไลด์ข้างหน้าผมนะ โอ
นะ
้
มันจะเป็นโค้งค่อนข้างแบบโค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวานะครับ
เปีย
มันเป็นโค้ง ที่บังสายตาอยู่นิดนึง
อืมอันตราย
ถ้าขับรถก็อย่าขับเร็วนะครับ บ่ได้บอกคนฟังครับ บอกพี่ต่อเนี่ยครับ
เออครับผมยันครับ
<laughs> หัวใจผมสิไข่
เหมือนเหมือนที่ไป test สลาลอมแบบนี้แหละ
โอ้ ขึ้นอีกว่าเปียเขานี่ แม่นอีตัวนี้
ใช่มันจะมีสองพัก
ยังบ่หมดครับ
สองเขาใช่ไหม
เพราะมันจะเป็นเขาประมาณสองลูกเนาะ
พี่เต๋อใช้โฟร์หรือเปล่า
เขาลูกแรกแล้วก็เขาลูก
ไม่ขับสอง
อ่ะใช้โฟร์ใช้โฟร์
สอง
เอ
เป็นไง่
อโฟมันจะอืด
เหรอ
อันนี้มันเราได้เราได้อยู่ ถนนเรียบปกติเราใช้ขับสองได้
ครับ
เพราะรถเรากี่แรงม้า
อ่าหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดแรงม้า
อืม
น่ะ
โอ้คือหลายแท้
รถบอกเลย
หนึ่งพันโอ้ร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้า
เพราะเครื่องยนต์เราเท่าไหร่เครื่องยนต์เราเท่าไหร่เครื่องยนต์เรา แรงอยู่แล้ว เราไปได้
อืม สุดยอดเลย
อันนี้คือจุดชมวิว
จุดชมวิวหรือเปล่านี่เนาะโอ้เขาก็มาจอดวะ
อู้พี่โต้ง
จอดบ่ได้ให้เพราะว่ามันไม่มีที่น่าจะทำกว้างกว่านี้นิดนึง
ถนนมันจอดไม่ได้ครับ
อืม
วิวค่อนข้างสวยงามครับด้านข้างแต่ว่ามันจอดเบิ่งบ่ได้
จอดบ่ได้ นี่ถ้าได้สิบแปดล้อขึ้นมาเนี่ยนั่นเรียบร้อยนี่
ฟื
เม็ดหยังข้างล่างข้างหลังนะเลียนไปเลียนมาอยู่น่ะทุ่งมะขามมันเป็นแตกเหมือนระเบิดน่ะ
บ ทุ่งมะขาม พอดีว่าขามเนาะ
ดีนะที่ให้บอกให้รัดไว้
มะขามหวานครับอ่าพอดีไปฮอดบ้านก็บ่ต้องบ่ต้องแกะเปลือกยากครับ
เปลือกเหี่ยมัน
ไปฮอดบ้านก็ซั่นๆออกก็กินเลยครับ
ค่อยกลัวแต่ฮอลแลนด์ค่อยนี่แหละเจเล่ตอนนี้นะ
เม็ด เม็ดในบักฮุงกับสิเล่นต่ำกันหมดเลย
เรียงเม็ดละ
อืม
อย่างแต่ฮอลแลนด์ค่อยนะ
นี่เป็นอีกโค้งหนึ่งครับที่อันตรายพอสมควร
สุดยอดเลยฮะ
ฮอลแลนด์เป็น
เป็นโค้งหักศอก
เสียงมะละกอฮอลแลนด์
นี่ครับอันนะ
เป็นน้ำมะละกอ
อันนี้ก็จะเป็นโค้งหักศอกอีกโค้งหนึ่งครับ
อื ม ขับรถแถวนี้บ่ได้ครับ
โอ้ตายแล้วอุปกรณ์คอย
อันตรายพอสมควรครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่เดินทางมาทางนี้เนาะก็ระมัดระวัง
เขาใช้เกียร์ต่ำมาสั่นเขาเป็นเกียร์ออโต้
ครับ
เขาใช้เกียร์ต่ำเกียร์ต่ำเขาไม่ได้ตัวเขาไม่ได้เกียร์ออโต้
มีแต่เกี่ยวตัวเนาะ จอดให้พี่ต่อย่างเอา
อยากใช้เกียร์ต่ำอยากใช้เกียร์ต่ำต้องไปเอาตัวหน้าดุมา
ก็น่าดู
น่าจะเบิกหน้าดุมาเนาะ
เออรถปัจจุบันเขาดีตรงนี้นะมันช่วยมันมีรถกำลังผู้ช่วยเบรกไงเพราะว่าต้องใช้แห้งไหล เวลาขับลงเนี่ย เนี่ย มันเหนืดให้ โอ้ขันถ้ามาเจอช่วงสิบแปดล้อเขาโค้งนี่นะเมื่อกี้นะ น่ากลัว
ปล่อยให้เข้าไปก่อน
อืม
เป็นโค้งทางลงครับ น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วมั้ง
เอ๊ ถึงแล้วโอ้ยหายใจไม่ทั่วท้อง
เป็นได้แน่ครับการครับ
โอ้ยการขับรถ skill นี่
เข้าโค้ง
skill C ครับตัวนี้นะ
ครับ ผม
skill step สี่
เออ step C ครับ
รู้ รู้สึกว่ามั่นป่ะครับ
เออมาสเตอร์ไม่เป็นมาสเตอร์นะครับ
มาสเตอร์
master
เออมาสเตอร์
master step สี่
โอ้สุดยอดครับ
ยังโค้งอีกอยู่ยังโค้งอีกอยู่
แต่ขับปาเจโร่นี่สุดยอดอยู่แล้ว
อ่าเบิ้ง
คนนะโอ้
เหลือเหลือครับเหลือเหลือ
เหลือเหลือ
อะไรวะ
อืม โอ้โห
เหลือไว้โค้งหน้า
เรือไปโค้งหน้าหน่อยนะครับ โอ้ย
อย่าใช้หมดนะ
กลัวละเมื่อย โอ้โห ถ้ากับประเด็นนำจะโค้ง เออตัวสะพอ นี่ มืดละมั้ง
น่าจะหมดแล้วล่ะครับป่านนี้
มืดจ้า มันผือหาสิบเก้าอุดรร้อยสิบสาม
ค่อนข้างจะขับมวนพอสมควรครับนี่เบิ่งวิวด้านข้างครับ
คนขับมวนนะครับแต่คนนั่งน้ำอีกที
คนหนังงำรุ่นว่าสันหัวใจใครว่าสัน
ตีนยิกมัด มือนี่กำนั่นนะ
พี่โต้งนี่ถ่ายลงไปเลยไหมเหี่ยว
สวยเนาะ
นั่นนั่น
ผิวครับ
โอ้ยทันเลย
บ่ทันบ่ทันบ่ทัน
ถอยพี่ต่อถอยหลัง
ไปอ่ะ โอ้ ช่วย
พี่ต่อถนัดเด้อสเต็ปถอยนะ
สเต็ปไทย
เนี่ยแหละถึงชวนพี่ต่อกับพี่โต้งมาเพราะมันเป็นแบบนี้
พี่อาร์ตมาเลยพี่อาร์ตไปอาร์ตเลย พี่อาร์ตเรา จวด ไปใช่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 
โอ้แม่ลูก ไอ้พี่ต่อทำไมชอบแบบ
ใช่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 
ชอบชอบ
ใช่ตื่นบ่
ชอบโค้งแบบนี้อ่ะ
ชอบโค้งอ่ะ
พี่ต่อไปจัดได้เข้าเจ้า
เออ เออ
มามาหนูจะถ่ายตรงเหวให้เดี๋ยวโยนโทรศัพท์ลงไป
เออ
<laughs> ให้เห็น
เห็น
เป็นตาดี
นั่นนั่นนะ
ภาพเลย
แท้
เออ
โอ้ย มะขามกูแตกหมดละ เลียนไปเลียนมาอีกตรงมะขาม
พี่โต้งทำไมเจ้าไม่เอาไม้เซลฟี่มาวะไม้ยาวๆแล้วก็เดลงไปนะเหว
ดีลงไปเนาะ
เออ
ดีไปค้างรถนะทีต้อง
กวาดไปหมดเลยใช่ไหม
เออ
เออต้องเอาเอาไปท้ายข้างนอกผมต้องป๊าบ แต่ว่าล่มเขาแล้วนะต้อง ข้างหน้า
เอาละครับสำนีละโทรศัพท์สิเฮีย โอ้เจอปลาข้อใหญ่อีกรอบครับ
โอ้โหเจอปลาคอใหญ่ครับ
ยังไงไปหานู่นก่อนไปหานู่นก่อนไปข้างหน้านะ
นี่เราเจอมิตซูเหมือนกันครับ เจอพี่น้ำหนองเขาแล้ว
ข้างหน้าเจอมิสู้อีกหนึ่งขั้นนี่เป็นหุบเขา
แถวนี้เขาใช้แต่มิซูได้ล่ะ
เจอนี่มา
อันนี้ส่วนส่วนหลายก็จะเป็นมิสู้ครับนี่ครับ
โอ้ยลูกค้าเขาน่ะ
สี่ประตูครับ
ป้ายทะเบียนลูกค้าเขาเนี่ยนะ
ครับ นี่น่าจะหมดแล้วละครับเขา
มีแต่เฮ้านี่ล่ะ
ครับพีเตอร์เฮานี่แหละครับ
มีแต่ห้ายังมาหมด
นั่นนั่นนั่นเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
ไอ้ส้นนั่นเหลียวม่วงนี่แหละส้นดากเขานี่
เอาละครับซ้ำนี่แหละครับผม
โอ้ โอเคครับบรรยากาศดีมาก
สมีหลายรอบแล้ว